Let's go. And I every night how I again I know just I say ten yeah can we can we talk baby can we talk for a minute? A girl I want to know your name. Oh, can we talk for a minute? Girl, I want to know your name. Let's go. Oh, one more chance. Will you forget? I will. Yeah. Go. Oh, oh, please. Give me just one more chance for love, love, love. Can we talk? Let's go. จะเปิดไม่เสร็จเพราะร้องเพลงนี่แหละ Oh, to know. I wanna know. Uh, come on and talk to me, baby. I wanna know. I wanna know your name. Oh, yeah. Let's go. และตัวต่อไปนะครับผม ของดีมากเลยอ่ะทุกคนเทวินแคมเบลนะครับผม ฝากฝากฝังให้ทุกคนไปฟังนะ สุดยอดเป็นแบบ อาร์ แอนด์ บี แบบยุค เก้าสิบ ที่มีโปรดิวเซอร์คือ Quincy Jones นะครับ Quincy Jones คือโปรดิวเซอร์ของ Michael Jackson นะครับ คือคนที่รังสรรค์อัลบั้มอ่า Off the Wall Thriller จนถึงอ่าอัลบั้มที่มีอ่าเพลงอะไรนะ Bad อัลบั้ม Bad นะฮะสามอัลบั้ม Quincy Jones เป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่มากๆนะฮะผมก็เขาทำให้เทวินแคมเบลด้วยในในอัลบั้มเทวินแคมเบล Can We Talk เมื่อกี้ก็จะมีอ่าศิลปินหลายๆคนที่ produce ก็คือหนึ่งเลยคือ Babyface Babyface นี่ก็คือทำให้ Lady Gaga อู้ทำทำแนวหน้าหมดเลยนะฮะแล้วก็มี Prince ที่เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งนะฮะที่แบบคนที่อเมริการรักมากๆก็คือ Prince นะฮะอ่าโรเจอร์เนลสันนะครับผมก็ทำ produce ในอัลบั้มเมื่อกี้ด้วย คือถ้าใครอยากถามว่าคลังเพลงผมคืออะไรเนี่ย ผมให้เป็นอัลบั้มแล้วกัน อัลบั้มเมื่อกี้นะฮะ ก็ I'm ready I'm ready to love forever ก็ลองไปฟังดูนะฮะอุ้ยและตัวต่อไปพรุตโร นะฮะนี่ เรากลับมาที่เรื่องของน้องเหลืองนะครับผมโอเคคือมันมาจากหลายที่หลายทางเนาะหกกล่องเนี้ย แล้วประเด็นคือผมต้องมาลุ้นว่า จะซ้ำกันหรือเปล่าแล้วจะมี secret ไหมเพราะผมก็อยากได้ secret เหมือนกัน secret เขาเป็น เป็นอะไรไม่รู้อ่ะดูดิ มันมันต้องมีอ่ะคือ มันแปลกกว่าเพื่อนอ่ะอ่ะ นี่คือสองตัวนะฮะที่ได้สองตัวแรกนะครับ บี จี นะ บี จี Got a heart. You're my love. นี่เป็นไงประสานด้วยอยากประสาน บี จี นี่เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ก็ชอบ ตุ่ม นี่เป็นไง อากาเซ่ผมก็เคยเป็นมาก่อนนะฮะแล้วผมก็ชอบบางทันมากๆชอบบิ๊กแบงครับผม โหถ้ามีแบบ กรอบรูปแล้วมีลายเซ็น จี ดี นี่คือแบบอืม โคตรเอากะเพราไก่นะฮะทุกคนจะบอกให้โคตรเอากะเพราไก่แน่นอนเพราะว่าผมชื่นชอบ จี ดี มากๆหรือว่าถ้ามีทางบิ๊กแบงเงี้ยตุ้มโอ้โห อันนั้นโคตรเอากะเพรากรอบเลยนะคือคือแคบแคบแคบเลยนะ นะฮะ ของดีของดีคือผมชอบเก็บ พวกลายลายเซ็นศิลปินเป็นแบบเป็นติ่งคนหนึ่งนะฮะที่ที่ที่ไปติ่งศิลปินที่บางคนอาจจะไม่มีชีวิตแล้ว แต่ผมชอบผลงานเขามากๆคือแบบ ไม่รู้สิผมผมฟังแล้วผมรักผลงานของ หลายๆคนเลย X Japan นี้ผมเก็บลายเซ็นครบทุกทุกคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามารถลุกไปหยิบมาให้ดูได้ไหมอยากอยากให้ดูเล่นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบมาให้ดู อ่ะเดี๋ยว เอา เอาอันนี้ไปก่อนนะ อ่ะ ดูเอ้ากลับหัวกลับหาง อ่ะโอเคไหมอ่ะดูดูอันนี้ไปก่อน อ่า นี่นะฮะ อันนี้คือ ให้เป็นให้มันเอาให้ดูเล่นๆเฉยๆครับ นี่คือลายเซ็น X Japan นะครับ ที่ผมเก็บมา สุดยอดมากๆเลยนะฮะ อันนี้ อันนี้ปี ขอบคุณครับ ตุ๊กตาห่านอยู่นี่ฮะห่านน้อย เต็มไปหมดให้ผมมาสามสีอะคิดดูดิ นี่อันนี้ อันนี้ X Japan นะฮะ แฟนๆญี่ปุ่นน่าจะรู้จักกันนะครับ X Japan อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะพัดอ่าพาตะนะครับผม เดี๋ยวกันนะหาฮิเดะนี่ฮิเดะป่ะ อันนี้น่าจะฮิเดะ อันนี้โยชิกิป่ะ น่าจะอันนี้ฮีทฮีทมือเบสนะครับผม มือเบสคนแรกเลย มือเบสคนแรก อันนี้น่าจะมือกลองนะครับผม คือผมเก็บมานี่คือปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับผม ผมเก็บจากของอะไรแบบเนี้ย ที่แบบ คือไม่อยากจะแพนห้องให้ดูเลยเพราะมัน มันรกมากๆเลย แต่ว่ามันก็จะมีแต่ของอะไรแบบเนี้ยในห้องผม อะไรแบบนี้ จริงๆมีเก็บลายเซ็นหลายคนเลยนะครับ ชอบชื่นชอบศิลปิน ชื่นชอบงานศิลปะ เพราะรู้สึกว่ากว่าหนึ่งผลงานจะออกมาได้เนี่ย คือรังสรรค์กันแบบอย่างดีแน่นอนเดี๋ยวผมนั่งทับอะไรเนี่ย โอ้ ฟิล์มนะฮะ ประมาณนั้นเป็นก็ถามว่าเหมือนแฟนคลับคนหนึ่งเหมือนกันที่ชอบผลงานเขานะครับ Francisco Street on us to fade up นี่ดีกว่า King of Pop นะครับ ที่สุดในดวงใจนะฮะ Of the Wall อ่ะ ต่อไปที่กล่องต่อไปเลยนะครับผม To fight back and grooving.
พี่บ่าว To the I wanna rock with you ใครที่ชอบ เอ็ม เจ นะครับผมแนะนำได้ทุกอัลบั้มเลยอยากฟัง mood แบบไหนอยากฟังอะไรผมแนะนำได้หมดเลย เพราะผมฟังทุกอัลบั้มจริงๆแล้วก็ฟังทุกเพลงจริง อ่ะตัวต่อปุย When you dance, dance magic, that must be love. Just take it slow. เว้ย ไม่อยากเปิดเพลงเลยแม่งไม่เสร็จสักทีโอ้ยขอโทษครับ เปิดเพลงมันไม่เสร็จสักทีจริงๆทุกคนเนี่ยกล่องที่สามเนี่ย มาครึ่งชั่วโมงละมา let's go ห้าสี่สาม when you อ่ะเปิดก็ได้ ห้าสี่สาม สองเปิดยังไงอ่ะ Secret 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 จะมาก็ไปฮึ่งเฮ้ยอะไรแหลมแหลมเมื่อกี้ โอ้ย ห้าสี่สามสองปึ้งเฮ้ยตัวซ้ำท่านผู้ชมตัวซ้ำอ่ะ อ่าตัวซ้ำตัวซ้ำเอาใส่กล่องไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแจก ไป Yeah. ที่ดีดไม่ใช่อ่า don't stop to อ่า yes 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 you get it now. อ่ะอีกสองกล่อง คือดีใจที่เพลงตัวเองออก แล้วก็รู้สึกว่า เออ happy มากๆ ชื่นชอบเพลงตัวเองละ พี่แม็กไปอัดเพลง วันนี้ผมไปทำงาน ผมก็เลย แต่มีทักถามอยู่ว่าไหวโอเคหรือเปล่า เพราะผมมีปรับเมโลดี้ไปบางส่วนเพื่อให้แบบมันโอเคขึ้น Don't stop till you get enough. Don't stop till you get enough. Oh. Don't stop you till I get enough ใช่ปะ Don't stop เนี่ยใช่ Don't stop till you get enough นะฮะ สนุกอ่ะ ผมชอบอ่ะ ผมชอบเพลงแบบนี้ อันต่อไปมาละ Sensation ถ้าใครมาดูดิซิตี้ก็จะ mood ประมาณนี้ฮะ เตรียมข้อเข่าให้ดี ฮึบหุยทุกคน Wanna stop to get enough. Don't stop till you get enough. Don't stop till you get enough. Don't stop till you get enough. เต็มไปหมดอ่ะท่านผู้ชม อืม มีตรงกระเป๋าอีกตัวหนึ่งอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไปแจกไปแจก อ่ะกล่องสุดท้ายนะ แฝดสามไปเลย กล่องสุดท้ายนะก่อนไป ถ้ากล่องนี้นะเป็น secret นะครับ ก็ก็ดีแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรหรอก อุ้ยตัวอะไรอ่ะ Don't stop till you get Don't stop till you get enough. Don't stop till you get enough. Secret มาเถอะ ขอร้องละ มานะ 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 มาเหอะ มาขอร้อง เฮ้ย มันตอบ ทุกคน มันตอบเมื่อกี้อย่างเงี้ย ใช่เลย มาแน่นอน ถ้าเป็น Secret นะ จะเบนจางให้สามที มา เฮ้ย โอ้โห แบบนี้แปลว่าขาด แสดงว่ามีสิทธิ์ละ มีสิทธิ์ละที่จะไม่ใช่ แต่ว่าถ้าเป็น Secret นะ จะเบนจางสามทีให้กับ Secret ห้าสี่สามสองกล่องสุดท้ายแล้วกล่องสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว last box last box แล้วทุกคน last one secret ทุกคน Don't stop till you get enough. Don't stop till you get enough. โอ้ยอันนี้ก็ดี Do you remember ห้าสี่สามสองออกมาดู ทุกคนเห็นก่อน หนึ่งปิดปากซะด้วยดูดิ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกเฮ้ย ปิดจแมกเฮ้ย ปิดจมากเฮ้ย ปิดจมูกเฮ้ย ถูกแล้ว อืม จบนะฮะทุกคนไม่มี secret จบ นะฮะ จบละ เท่านี้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมคงต้องขอตัวแล้วแหละ เพราะว่า ไม่สำเร็จนะครับ
I want to be entertained. Can my Pharaoh find some way to entertain his queen?
ร้องยังอ่ะไมเคิลเอาดิ รออยู่เนี่ย ร้องเหอะ ร้อง โอ้โหแต่ว่าผมชอบคอนเซปต์ของไมเคิลนะครับเขาเวลาเขาทำคือเขาอาจจะแบบทัวร์ตั้งแต่เด็กเนาะอาจจะไม่ได้มีเวลาดูหนังดูทีวีดูอะไร แล้วเวลาเขาทำ เอ็ม วี อ่ะเขาจะทำเป็นเป็นหนังสั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีสักเพลงแล้วแหละชอบมาก ชอบชอบอะไรเงี้ยแบบ inspire จากไมเคิลชอบไมเคิลนะฮะแต่ว่าผมไม่ค่อย happy ตอนเนี้ยปิดจมูกเฮ้ยยังอีกยังอีกมันจะปิดจมูกอีกไป ไปละไปละน้องซนขอโทษแทนทุกคนขอโทษแทนน้องนะครับว่าไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวฮะ วู้ฮู้ ขอบคุณสำหรับ Galaxy นะครับ ตึงตึง ไม่มีแล้วอะหมดแล้ว มีแค่เนี้ย Do you remember อืมเสียงเขาแบบดีมากๆเลยอะ คือเป็นคนที่ร้องเสียงคลีนได้ร้องเสียงแตกได้ตอนนี้ผมกำลังทำแบบ เพิ่งได้เสียงแตกมาแต่ก็ยังไม่ smooth เท่าไหร่ชชอบมาก เวลาร้องมันถึงใจมาก ร้องเพราะก็ได้ร้องแตกอารมณ์ก็ได้แบบได้หมดเลยคนคนเดียวเต้นก็เก่งมากเขียนเพลงก็เก่งโอ้ยพอจบ กลับบ้าน ไปเถอะไปไปนอนทุกคนบ๊ายบาย โอ้ยอวดแผ่นเสียงอย่าให้แผ่นไปเลยฮะตอนนี้จะถ้าทับตัวผมก็คือผมลุกไม่ขึ้นอ่ะ Do you remember the time? Do you remember the time? Oh, why? Do you remember? นะนะนะ อ่ะเดี๋ยวผมฝากก่อน ก็ฝากโจฮานอส Special ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นงานแสดงของผมเนาะก็จะมีโจฮานอส Special แล้วก็อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันเราเอาโจฮานอส Special ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมก็ <coughs> บอกเลยว่าดีมากๆนะครับโจฮานอส Special อุ้ยขอบคุณครับ Galaxy นะฮะ ก็ อ่า ฝากไว้มันเป็นอะไรที่ เป็นอีกรสชาติหนึ่ง สำหรับโจฮันนอร์ทนะครับที่ทุกคนอาจจะ ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นมาก่อน แต่ spoil ออกมาก็ บางคนก็ตีไปทางซ้ายบางคนก็ตีไปทางขวาบางคนก็ตีไปข้างหน้าบางคนก็ตีไปข้างหลังก็แล้วแต่คนบางทีมันอาจจะอยู่แค่ตรงกลางก็ได้นะฮะผมก็รอดูว่ามันจะออกมาในซ้ายขวารูปแบบไหนก็ลองติดตามดู นะฮะแล้วก็ฝาก The City นะครับเพลง City Lights นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดู เพลงขอบคุณครับ นี่เดี๋ยวดูนะเนี่ยร้องเพราะมาทั้ง อยู่ดีใส่เสียงแตกเลย ดีมากเลยอ่ะ อืม อยากเจอสักครั้งจริงๆเสียดายไม่มีโอกาส เกิดเกิดช้าไปผมเกิดผิดยุค หน่อย เกิดผิดยุคผิดโอ้ผิดไปหมด ถูกอยู่อย่างเดียว ที่วันนี้มีเพลง City Light ออกมาให้ทุกคนได้ฟังได้ ก็อยู่ที่ว่าทุกคนจะฟังไหม You and me อืม อืม วู้ โอ้ยไม่ได้หน้ายู่ปิดก่อน ฟังเพลงไมเคิลหน้าผมยู่ตลอดไปไปเถอะทุกคนพักผ่อนครับ วันนี้ก็แวะมาหาโอ้โหอะไรเนี่ย คืออะไร เป็นบอยแบนด์กะก็ว่าอย่างไร ก็ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ป ก็ว่าอย่างไรบอกหน่อย มันคืออย่าง มันเป็นเกิร์ลกรุ๊ปก็ว่ามันเป็นอย่าง เอออ่าเดี๋ยวไปจัดบล็อกให้เต้นเนอะ อ๋อนี่ไง Dream Girl นะฮะ นี่ Dream Girl อืม
I'm Johnny when you were here. Oh, but you're not my bad only I my candy come Sorry when you were here. Oh, but you're not my birthday only the my candy come
อ้าวลองผิดแต่มันน่ารักดีนะฮะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไปแล้วนะฮะ อ่าโอเคทุกคนฝากด้วยนะครับ โจฮานอส Special ซี ดี Live นะครับผมแล้วก็ฝากปลาเด็กอ้วนฝากทุกคนเลย ที่ ทุกคน รัก นะฮะก็โหฝากหนึ่งสองซ้ำฝากทุกคนในวาบิฝากพี่แม็กทุกคนมาติดตามผลงานพวกเรานะครับผมแล้วก็สนุกไปกับพวกเราแต่ละคนก็จะมีสายแตกต่างกันพี่แม็กนี่ก็คือถ้าไปดู อ่าสีแดงก็จะแบบ ผมชอบนะแกเก่งมากๆเลยเวลาแบบ พอเวลาผมปรึกษาเรื่องสีแดงนะพี่ ต้องตัดยังไงต้องทำยังไงหูแกแกชี้ให้ได้เลยแบบทุกอย่างอะ แต่ว่าก็มือใหม่บางทีก็แก้ไม่ทันหรืออะไรก็ ฝาก YouTube โอ้ กดสีแดงมาตั้งนานนะไปละไปละ ฝากนั่นแหละบาสเด็กองเด็กอ้วนฝากไปเถอะ นะฮะ <laughs> ไปแล้วทุกคนแล้วมีโอกาสเจอกันใหม่ สวัสดีครับสำหรับวันนี้บิบุยนะฮะฝากทุก part ของบาสด้วยนะครับผมไม่ว่าจะ เดซี่พี่หัดน้องอ่าน้องบาสหรืออะไรก็ตามแต่ฝากฝากให้หมดนะครับแล้วก็ไว้เจอกัน นะครับผมไปละ นี่ ผลประกอบการวันนี้นะฮะเต็มไปหมดเลยอหย่างก็บ่ อีหยังก็บ่รู้อ่ะอืม เต็มไปหมด นะ ฝาก part ดีซิตี้ฝาก part นักแสดงฝากทุกอย่างผมอยากเป็นทุกอย่างครับไป เราจะเป็นทุกอย่างทุกคนไป สุดท้ายเราคือ เด็กอ้วนครับ ไป บ๊ายบายทุกคน ฝันดีนะครับเอาฝันดีอะไรห้าโมงเนี่ย เนี่ยไล่เขาไปนอนแล้ว คือ อืมเอาเอาเถอะ เรา จะลากันไป ด้วยเพลง ที่ สนุกที่สุด สำหรับผมในตอนนี้เพราะผมเปิดวันละ ห้าสิบเก้าล้านรอบ ผมเปิดทั้งวัน มีนาทีไหนผมเปิดผมเปิดขับรถผมเปิดก่อนนอนผมเปิดตื่นผมเปิด อาบน้ำผมเปิดกินข้าวผมเปิด คือเปิดจนหัวเถิก บอกเลยเพราะว่าผมเปิด แพมนะฮะ อืมเล่นตัวเองนี่แหละดีที่สุดผมเปิด ถูก ถูก
ใครเขา
เดี๋ยวเก็บไว้ร้องบนคอนเสิร์ตดีกว่า
อาจไม่พบกับ
คันปากมาก
ในราตรี
เย่
และทุก สิ่ง กลับเปลี่ยนไปเมื่อฉันได้พบเธอ Girl, come along with me, I'm taking you out tonight และฉันจะการันตีไม่ว่าเธอจะต้องการอะไรไม่ต้องกังวลนะคะคนดีไม่ว่าจะเกิดอะไร Let's just enjoy the night in the city light. Oh girl เธอทำให้ฉันร้อนร้อนในใจ In the city light
เฮ้ยโอ้โหอะไรนะเมื่อกี้
ฉันให้ฉันจะดูแลให้คืนนี้สบาย In the city light.
อยากร้องสดให้ทุกคนได้ฟังเหมือนกันแบบคือร้องสดในที่นี้คือแบรนด์ครบเต็ม steam ทุกอย่าง
Baby, when I look into your eyes นี่ฉันโดนแล้วใช่ไหมอ่ะโดนมนต์สะกดหัวใจ
ใครโดนแล้วบ้างครับ
คืนนี้อาจร้อนเป็นไฟ
ก็เธอเอา
ใจฉันไป Girl, come along with me, I'm taking
Can you out
out the night และฉันจะการันตีไม่ว่าเธอจะต้องการอะไรไม่ต้องกังวลนะคะคนดีไม่ว่าจะเกิดอะไร Let's just enjoy the night in the city light. Oh girl เธอทำให้ฉันร้อนร้อนในใจ In the city light ฉันฉันจะดูแลให้คืนนี้สบาย
เดี๋ยวถ้าเต้นอาจจะไปโผล่ตรง เขาเรียกว่าอะไรอะเวทีไหนสักเวทีก็ได้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้อ้าว That happens to me.
City light
You shine
burning bright
like fire
City light I need your lips on mine
in the moonlight. Oh girl.
Girl เธอทำให้ฉัน ร้อนในใจ In the city light ช่วยฉันจะดูแลให้แค่นี้สบาย
In mood
Burning bright.
จบเพลงนี้ผมไปก่อนนะทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับกับ City Lights นะครับ อ่าของ D City นะครับ เมื่อกี้เกือบบอกของ Michael Jackson อุ้ยมองแต่ Michael โอเค City Lights นะครับของ D City ครับว้ายเอาอีกแล้ว D City นะครับ ฝากด้วยนะครับ เพลงแรกซิงเกิลแรกของพวกเรา City Lights นะครับผม บ๊ายบายครับ Yeah.